ของ BTS ชนะคดีกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นการตัดสินของศาลปกครองสูงสุดด้วยสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนั่นก็คือว่าแล้วยังไงกันต่อนะครับเดี๋ยววันนี้เฉลยให้ฟังครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้บอกกับคุณผู้ชมชัดเจนอยู่แล้วแหละนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะก็ตัวของ
ค่ะ ค่ะ
BTS เองนะครับก็ได้มีคำตัดสินออกมาจากศาลปกครองสูงสุดนะครับกรณีที่เขาเนี่ยไปฟ้องร้องกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ตัวของบริษัทกรุงเทพธนาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทที่กรุงเทพมหานครเขาจัดตั้งขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญาต่างๆกับในฝั่งของ
ค่ะ ค่ะ
BTS ครับคุณผู้ชมครับ BTS สี่นะฮะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือว่าเขาก็มีการ ก็เซ็นสัญญาไปนะครับแล้วก็เดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่หนึ่งช่วงสะพานตากสินวงเวียนใหญ่บางหว่านะครับแล้วก็ช่วงอ่อนนุชแบริ่งนะครับปรากฏว่าจำเนียนการผ่านไปครับคุณผู้ชมครับไม่จ่ายตังค์นะฮะเพราะว่ากทมเขาก็ไปอ้างมาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่ นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยจะให้มีการต่อสัญญาสัมปทานออกไปนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เพื่อแลกกับไอ้พวกเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมฮะกับเม็ดเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่กทมหรือกรุงเทพธนาคมเขาต้องจ่ายปรากฏว่าจำเนียนการผ่านไปก็ยังทำไม่ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
BTS ก็ร้องตรงนี้ปรากฏว่าศาลสั่งออกมาครับให้กรุงเทพมหานครนะครับและก็กรุงเทพธนาคมนะครับมีการจ่ายเงิน
ค่ะ
ให้กับ BTS นะครับรวมๆกันก็คือ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ให้จ่าย
ค่ะ
ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งคุณสุรพงษ์เราหะอัญญาครับผู้อำนวยการใหญ่สายงานธุรกิจ Move ก็คือธุรกิจที่ขนส่งนั่นแหละเคลื่อนที่ตรงนี้ไปนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็บอกออกมาว่าตอนนี้กำลังรอรับคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุดนะครับเพื่อให้กฎหมายนำมาตีความนะครับแล้วก็จะไปเจรจากับกรุงเทพธนาคมนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาบอกออกมาก็คือว่ายังไม่หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
คือ BTS ยังมีคำฟ้องกรุงเทพมหานครกับกรุงเทพธนาคมในคดีค้างชำระอีกแล้วครับค่าบริหารจัดการตรงนี้แหละส่วนต่อขยายอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็รวมอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับเบื้องต้นนะครับจะมีการนัดฟังคำแถลงตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนี้นะฮะและก็ อย่างไรก็ตามพอศาลมีการตัดสิน BTS นะครับในส่วนต่อขยาย ช่วงที่หนึ่งสะพานตากสินวงเวียนใหญ่บางหว่าอ่อนนุชแบริ่งทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่า กลายเป็นหลักสำคัญนะครับที่จะทำให้ศาลเนี่ยโอกาสในการตัดสินเชิงบวกได้ต่อๆไปเพราะมันก็รูปแบบคล้ายๆกัน
อืม ค่ะ
คำถามเกิดอะไรจะส่งผลอะไรกับ BTS ในเชิงของกำไรไหมนะฮะคุณผู้ชมฮะคำตอบก็คือว่าในเชิงของกำไรไม่มีใดๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
BTS ถึงแม้ว่ากทมจะไม่จ่ายแต่ BTS บันทึกเป็นรายได้นะครับแล้วก็ไปอยู่ในฝั่งของลูกหนี้ค้างรับนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
BTS จะได้นั่นก็คือตัวของกระแสเงินสดที่จะไหลเข้ามาเป็นหมื่นล้านเลยครับคุณผู้ชมครับ
อืม
นะฮะภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้นะครับหรือ
แปดสิบวัน
หรือ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาจับตามองกันนะครับว่าจะมีการเจรจา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะต่อสัญญาสัมปทานใดๆออกไปหรือไม่นะฮะจากที่เขาจะสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นี้ก็เหลืออีก ห้า ปีถูกไหม
ค่ะ อืม
เดี๋ยววันนี้ก็จับตาดูกันต่อไปว่าตกลงว่าจะมีการพูดคุยหรือเจรจานะในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรหรือว่าจะเป็นการรับเงินมา
ค่ะ
และจะทำอย่างไรต่อไปนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตามองกันต่อสำหรับตัวของ BTS ครับ